ทางอบจ.สงขลาได้มีการบูรณาการภาคส่วนขับเคลื่อนกิจกรรมที่สองนะครับโครงการอบรมเสริมสร้างสุขภาพอนามัยของประชาชนแบบบูรณาการกิจกรรมเครือข่ายอปท รองรับสังคมสูงวัยครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับที่ห้องประชุมโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลานายเชิดเกียรติเมธีลักษณ์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเสริมสร้างสุขภาพอนามัยของประชาชนแบบบูรณาการกิจกรรมเครือข่ายอปทรองรับสังคมสูงวัยกิจกรรมย่อยที่สอง อบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำร่างแผนสุขภาวะและธรรมนูญชุมชนรองรับสังคมผู้สูงวัยเพื่ออบรมเกี่ยวกับแนวทางการจัดทำแผนรองรับสังคมสูงวัยระดับชุมชนเพื่อเป็นคณะทำงานดำเนินการใช้ระบบกลุ่มปิดนะครับ iMed at Home ในการคัดกรองสุขภาพของประชาชนและนำข้อมูลมาคัดกรองสุขภาพมาวิเคราะห์ใช้ในการจัดทำแผนสุขภาวะและธรรมชุมชนโดยมีนายเอกพลดำรงจิระธนากรผู้อำนวยการโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิให้เกียรติกล่าวต้อนรับพร้อมด้วยส่วนราชการประชาชนจิตอาสากลุ่มผู้ดูแลในชุมชนประชาชนย่านเมืองเก่าและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหานะครับตลอดจนการแก้ไขปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุจึงได้มีการจัดทำโครงการอบรมเพื่อสร้างเสริมสุขสุขภาพอนามัยของประชาชนแบบบูรณาการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมเครือข่ายอปทรองรับสังคมสูงวัยนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมที่สองเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำร่างแผนสุขภาวะและธรรมนูญชุมชนเพื่อเป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพในระดับชุมชนผ่านกิจกรรมการบรรยายเรื่องการจัดทำแผนสุขภาวะและธรรมนูญชุมชนนะครับ โดยนายชาคริตโพชเรืองผู้จัดการมูลนิธิชุมชนสงขลาการอบรมเชิงปฏิบัติการฝึกภาคปฏิบัติเกี่ยวกับจัดทำแผนสุขภาวะและธรรมนูญชุมชนโดยการประมวลนะครับผลข้อมูลการคัดกรองสุขภาวะรายบุคคลระดับชุมชนจากระบบกลุ่มปิด iMed at Home นะครับซึ่งอันนี้ก็เรียกได้ว่ามีการแบ่งกลุ่มนะครับออกเป็นกลุ่มๆด้วยกันนะครับโดยกลุ่มที่หนึ่งนะครับ นางสาวปราณีวุ่นฝ้ายเจ้าหน้าที่มูลนิธิชุมชนสงขลา กลุ่มที่สองนางสาวกมลทิพย์อินทโนเจ้าหน้าที่เขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตสิบสองกลุ่มที่สามวิทยากรในพื้นที่คนที่หนึ่งกลุ่มที่สี่วิทยากรในพื้นที่คนที่สองพร้อมมีการสรุปและก็ตอบข้อซักถามนะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยกันในการที่จะเสริมสร้างสุขภาวะนะฮะบูรณาการของทุกฝ่ายนั่นเองนะครับสำหรับประชาชนเน้นนะครับในส่วนของผู้สูงวัยเพราะว่าผู้สูงวัยนี้ก็มีเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าได้มีการนะครับร่างแผนแบบนี้แล้วนะครับก็ทำให้มองเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะลงไปนะครับในระดับปฏิบัตินะครับให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ให้เห็นเป็นจริงเป็นจังกันต่อไปตลอดจนการเสริมสร้างในส่วนของกำลังใจนะครับให้ได้มีการทำงานกันเยอะๆเลยทีเดียวนะครับก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับท่ามกลางโอ้โหฝนกระหน่ำมานะครับเย็นๆสบายเลยทีเดียวนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับซึ่งหลายๆคนที่ในช่วงเย็นก็คงจะนอนหลับสบายเลยละครับนะครับยิ่งได้รับฟังข่าวดีแบบนี้นะครับมีการเตรียมการเป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับในส่วนของการดำเนินการนะครับในเรื่องของทางด้านสุขภาพเน้นในส่วนของคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับนะฮะเน้นผู้สูงวัยด้วยนะครับนะในส่วนของผู้สูงอายุนะครับซึ่งสังคมผู้สูงอายุนี่เรียกได้ว่านะครับเป็นสังคมใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นมากมายทีเดียวในขณะเดียวกันนะครับวัยรองๆลงมานี่ก็เรียกได้ว่านะครับน้อยลงตามลำดับจนถึงขณะนี้มีการปรับช่วงสภาวะใหม่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะท่านผู้ชมช่วงวัยใหม่ครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็เลยแบบโอ้โหแบบที่จริงเรียกว่าสูงวัยคงไม่ได้แล้วคงต้องเรียกว่าเป็นแบบวัยกลางคนหรือไม่ก็เรียกได้ว่าแบบวัยนะฮะขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรแบบนี้นะฮะ เรียกได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจนะครับเพราะว่านั่นหมายความว่าสุขภาวะของแต่ละคนนั้นดีขึ้นแล้วก็ผู้คนเอาใจใส่มากยิ่งขึ้นก็ขอส่งความปรารถนาดีอย่างที่อาจารย์วิพัฒน์ได้ย้ำเตือนทุกครั้งก็คือขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างดีที่สุดด้วยรักใครต้องดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะพูดง่ายแต่ทำยากนะครับแต่ก็ต้องสูดลมหายใจลึกนะฮะฝืนทำนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เป็นภาระกับคนข้างเคียงนั่นเองนะครับซึ่งก็นับได้ว่าเป็นภาระหนักทั้งในส่วนของเวลาและก็ค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะดูแลสุขภาพน่าจะดีกว่าครับ